เย็บ
มายังไงเนี่ยมายังไง
ร้อน
อืมหมาโรงเรียนเนี่ย ทำประโยชน์อะไรมั่งเนี่ยหมาโรงเรียนเนี่ยฮะ อืมช่วยเก็บขยะได้ไหมเนี่ย ครับ ถามคุณครูทางโน้นอ่ะ ทางโน้นนะครับ ถาม
หาครูพี่มาพี่
โอเค ช่วยเก็บขยะหรือยังคาบขยะไปทิ้งหรือยัง ฮะ
ไปจริงแล้ว
อืม อืม คาบขยะไปทิ้งหรือยัง
ไม่
ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ เอามาแล้ว ดูมีคนงอนครู เอาหมามาเล่นกับครูมีคนก็งอนเนี่ย ดูหน้าตาโอ้ งอนครูหลายพูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ตาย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 งอนครูพูด อ๋อเออ ฟาดพุพระพุพระเออ งอนครู หาครูพร้อมงอนครูพร้อมเออเงินหลาย
หมาก็ไม่พูด
หมาตัวนี้ชื่ออะไรครับมอด หมาตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชาโค
อะไรนะ
ชาโค
ชาโคเหรอ
<laughs> ผมตั้งชื่อ
ชาโค เหรอ
ผมตั้งชื่อให้หมาเองเอ๊ะ
อีกหมากับมาเฟียครู มาเฟียครูนี่มาใกล้เนี่ย ทั้งหมาทั้งเด็กน้อยนักเรียนติดครูหมดแล้วเนี่ย เออ ระวังระวังฉกกระปรกด้วยแล้วหนูจะไปอย่าไปหอมมันเอาไม่เอาแล้วก็ไปล้างมือได้เด้อ หมาก็ติดครูไปเนี่ยเอา เออ
เราต้องไปอาบน้ำแล้ว
เฟียครูมา